สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนชุมชนวัดเสด็จให้มากยิ่งขึ้น ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ ตั้งอยู่หมู่ห้า ตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ลักษณะของพื้นที่ บริเวณที่ตั้งโรงเรียนเป็นที่ดินของวัดเสด็จ เนื้อที่ของโรงเรียนจำนวน สิบเอ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดตารางวา เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเริ่มขยายการสอนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนได้เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เขตพื้นที่บริการจำนวน สอง ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านกระแชง และตำบลสวนพริกไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบ คน ครูจ้างสอน โดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จำนวน สาม คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน ห้า คน นักการภารโรง หนึ่ง คน แม่บ้าน สอง คน รวมบุคลากรของโรงเรียนจำนวน สี่สิบสี่ คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นายอภิสิทธิ์กรีทรัพย์ แบ่งการบริหารออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง บริหารงานวิชาการ สอง บริหารงานบุคลากร สาม บริหารงานงบประมาณ และ สี่ บริหารงานทั่วไป คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำหน้าวิชาการ ประสานชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สุขภาพดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวินัย ก้าวไกลเทคโนโลยี คุณภาพดีระดับสากล คติพจน์ประจำโรงเรียน รูปัง ชีระติ มัจจานัง นามะโคตัง นะชีระติ รูปและร่างกายย่อมสลายส่วนชื่อและโคตรยังอยู่ อักษรย่อประจำโรงเรียน ชจุดสจุด สีประจำโรงเรียนคือ สีแสดฟ้า ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ค่ะ ที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนั้น ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะได้รู้จักโรงเรียนชุมชนวัดเสด็จของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ หากสนใจติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชส ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ ดิฉันขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ